ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกม Saint Seiya ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ 100% นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ID แล้วก็ Password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของ Saint Seiya นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวของตู้ใหม่นะครับ ว่าสายฟรีควรเปิดหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงตัวของกิจกรรมใหม่นะครับ ที่สายฟรีเนี่ยควรจะเล่นไหมนะครับ ก็มีทั้งหมดเนี่ยคือ 2 กิจกรรมนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวของตู้ใหม่เลยนะครับนี่ซึ่งตัวของตู้ใหม่เนี่ยจะเป็นเซย่าโอดินนะครับ ผมจะพูดประมาณนี้ดีกว่านะครับว่าตัวของเซย่าโอดินเนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่ติด meta ยาวๆ ยัน end game ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของสัมพันธ์เนี่ยนะครับคืออาจจะต้องไปเปิดตู้อื่นด้วยนะครับถ้าใครที่อยากจะเล่นตัวของเซย่าโอดินนะครับอย่างเช่นตัวของฮิลดาหรือว่าจะเป็นตัวของคานอนอะไรเงี้ยซึ่งตัวละครเนี่ยมันจะเป็นตู้จำกัดเวลานะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องไปเปิดหลายตู้หน่อยนะครับเพื่อเอาสัมพันธ์มาอะไรเงี้ยนะครับซึ่งสายฟรีเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เพชรค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับในการปั้นมานะครับอันนี้คือไม่นับตอนที่ตัวของตู้เนี่ยจะวนมาด้วยนะครับถ้าตู้วนกลับมาเนี่ยเราก็ต้องไปอัพดาวถูกไหมนะครับประมาณนั้นนะครับก็อาจจะต้องสูญเสียเยอะหน่อยนะครับตรงนี้นะครับก็ลองตัดสินใจดูนะแต่ว่าเป็นตัวละครที่ติด meta ยาวๆ end game ได้แน่นอนนะครับซึ่งเราเนี่ยอาจจะต้องอดทนหน่อยนั่นเองนะครับถ้าใครที่เป็นสายฟรีนะครับก็กว่ามันจะเก่งเนี่ยต้องประมาณ 5 ดาวนะเงื่อนไขนะครับคือต้องปั้นให้ได้ 5 ดาวนะครับซึ่งถ้าเราปั้นขึ้นมา 5 ดาวเนี่ยคือเราจะได้เป็น stun นั่นเองนะครับสามารถ stun ศัตรูได้นะครับผม 0.5 วินะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับคือเราสามารถขัดตัวของศัตรูได้ แล้วก็ stun หมู่ด้วยนะครับเพราะว่า skill นี้เป็น damage หมู่นั่นเองนะครับนี่ แล้วก็ถ้าเราไม่มีงบปั้นถึง 5 ดาวเนี่ยคือเราจำเป็นที่จะต้องปั้นขึ้นมาเป็น 4 ดาวนะครับเพราะว่า 4 ดาวเนี่ยมีดูดเลือดนะครับผมถ้าใครที่ต่ำกว่านั้นเนี่ยคือไม่ work แล้วนะครับคือ 3 ดาวยังเล่นไม่ได้นะครับซึ่งตัวของ 3 ดาวเนี่ยคือมันไม่มีดูดเลือดไงนะครับต้อง 4 ดาวนั่นเอง ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ไปลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับเพราะว่างบแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยนะครับคือถ้าตัวละครตัวนี้นะครับมันใช้งบเยอะในการปั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องข้ามไปก่อนหรือเปล่านะครับไปรอตัวละครอื่นแทนอะไรเงี้ยนะครับเราก็เก็บตัวของเพชรเอาไว้เล่นตัวของกิจกรรมก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละครที่เรามีอยู่ในนะตอนแรกเนี่ยมันก็เล่นได้ยาวๆเหมือนกันนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือตัดสินใจเอาเองนะครับผมก็มา บอกให้ฟังแล้วกันนะครับว่าสายฟรีควรจะปั้นถึงกี่ดาวนะครับควรสุ่มไหมสัมพันธ์คือปัญหาง่ายไหมอะไรเงี้ยนะครับคือก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะตรงนี้นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของกิจกรรม2กิจกรรมนะครับจะเป็นตัวของรางวัลเคียวโกก่อนซึ่งตัวของรางวัลเคียวโกเนี่ยนะครับคือเราจะมีโอกาสฟาร์มได้นะครับตัวของปะการังนะครับจะเป็นกล่องสุ่มตั๋วนั่นเองนะครับตรงนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของนี่นะครับจะเป็นตัวของหินแสงธาตุนะครับเราจะ drop ได้ตามนี้เลยนะครับที่เขากำหนดมานะก็จะเป็นตัวของ Dungeon Elite หรืออีกในหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของเนื้อเรื่องระดับยากนั่นเองนะครับถึงจะมีโอกาส drop ของพวกนี้มานะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นบททดสอบทีมนะครับก็น่าจะ drop จากตัวของอีเวนต์ตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับในการหาการ์ดนั่นเองนะครับก็จะมีโอกาส drop เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นปราสาท12 ราศีนะครับซึ่งก็จะเป็นการไต่ตัวของปราสาทนะครับที่เราไปเก็บตัวของเพชรกันซึ่งตัวของอีเวนต์เนี่ยก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวตอนพรุ่งนี้เนี่ยก็จะรีแล้วใช่ไหมนะครับเราก็สามารถไปฟาร์มได้นั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะมีโอกาสในการ drop ของไอเทมกิจกรรมมานั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นของรางวัลกันบ้างนะครับซึ่งตัวของระยะเวลากิจกรรมเนี่ยผมลืมบอกไปนะว่าอยู่กี่วันนะครับก็นี่เลยนะครับประมาณ6วันหรือว่า7วันนั่นเองนะครับหลังจากที่กิจกรรมเข้ามาเนี่ยนะครับก็เหลือประมาณ6วันนะครับประมาณนั้นนะก็ตัวของกิจกรรมก็จะใช้เป็นของพวกนี้ในการแลกเลยนะครับจะมีตัวของเศษซากะไม่ใช่ซากะเป็นชากะนะครับเหรียญตัวของโวโก้นั่นเองนะครับก็ใครที่ใช้ตัวละครตัวนี้นะครับก็น่าจะต้องแลกมานะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งตัวของใช้เนี่ยมันก็ใช้เยอะมากๆนะครับปากกาล่าง200นะครับแล้วก็เป็นหินแสงธาตุเนี่ยประมาณ500เลยนะครับแต่ว่าเราสามารถซื้อได้นะถ้าใครที่คิดจะเล่นตัวของกิจกรรมนี้นะครับแต่ผมมองว่าสายฟรีเนี่ยไม่เหมาะกับตัวของกิจกรรมนี้นะครับเพราะว่าเรานะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของเพชรเนี่ยวันละ600เพชรเลยนะครับในการซื้อตัวของหินแสงธาตุมานะครับเป็นไอเทมที่เราจะเอาไปแลกของถูกไหมนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันอยู่ที่600ถ้าเราซื้อต่อเนื่องเนี่ย7วันนะครับซึ่งเราจะต้องสูญเสียเพชรไปทั้งหมดเนี่ยคือ 4,200 เพชรนั่นเองนะครับซึ่งเรานะครับจะได้ตัวของเศษหินมาเนี่ยประมาณ210เศษนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองไปตัดสินใจดูนะครับแต่ว่าเราจะได้ตัวของตั๋วสุ่มด้วยนะครับตรงนี้นะก็ถ้าตั๋วสุ่มเนี่ยนะครับเราซื้อครบทุกวันเนี่ยเราจะได้มาทั้งหมดเนี่ยคือ21ใบนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็แต้มตรงนี้นะครับ210ชิ้นนะครับแล้วก็เพชรเนี่ยเราจะเสียไปประมาณ 4,200 เพชรนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องลองคิดดูละนะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดนะครับคือเราสามารถซื้อตัวของหินตรงเนี้ยนะครับได้นั่นเองนะครับก็10 อันเนี่ยเท่ากับ100เพชรนะครับผมถ้าตัวของเศษเนี่ยมันไม่พอเนี่ยเราต้องมาซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับตรงนี้อาจจะสูญเสียเยอะกว่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของปะการังเนี่ยนะครับคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะ drop มาเยอะหรือเปล่านั่นเองนะครับตรงนี้นะต้องไปตัดสินใจดูแล้วแหละนะครับแต่ผมมองว่าสายฟรีเนี่ยไม่ควรเล่นนั่นเองนะครับคือมันอาจจะต้องใช้เยอะนะครับคือเผลอๆเนี่ย drop มายังไม่ถึงแบบ10 ชิ้นเลยมั้งอะไรเงี้ยใช่ไหมนะครับเราอาจจะ สูญเสียไปฟรีๆนั่นเองนะครับตัวของเพชรอ่ะผมมองว่าเราเนี่ยอาจจะต้องรอตัวของกิจกรรมเนี่ยในช่วงสุดท้ายนั่นเองนะครับในการแลกของอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเราต้องดูไงนะครับว่าเราฟาร์มอะไรได้มาบ้างนะครับประมาณนั้นนะครับก็ถ้ามันขาดเหลือไม่มากเนี่ยเราค่อยซื้อนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในตอนแรกเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเล่นเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มนะครับตรงนี้คือย้ำไว้ก่อนละกันนะครับผมก็รอในช่วงสุดท้ายละกันนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะซื้อตัวของไอ้แพ็คพวกนี้นะครับผมแนะนำว่าอย่าไปซื้อเลยนะครับผมมันแพงนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นถ้าเป็นสายฟรีนะส่วนถ้าเป็นสายเติมเนี่ยก็ซื้อได้เลยนะครับผมก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับสายฟรีแล้วกันนะครับว่าให้เก็บเพชรเอาไว้นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นตัวของกิจกรรมนะครับต้นไม้อธิษฐานนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับเป็นกิจกรรมที่วัดดวงสายฟรีเลยนะครับถ้าใครที่ดวงดีเนี่ยรับรองว่าคุ้มมากๆแน่นอนซึ่งราคาที่เราต้องจ่ายไปเนี่ยนะครับคือมันไม่แพงเลยนะครับผมคิดคำนวณมาให้แล้วนะครับคือ3วันนี้นะครับคือเราจะเสียเพชรอยู่ที่ประมาณ 3,600 เพชรนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการวัดดวงนั่นเองนะทุกคนนะครับถ้าใครที่ได้การ์ดม่วงการ์ดทองมาเนี่ยโอ้โหคุ้มแหละนะครับ 3,600 เพชรได้การ์ดหายากนะครับเป็นการ์ดที่แบบว่ามันไม่มีแบบสุ่มในกล่องอะนะครับผมเราต้องรอตัวของระบบสุ่มการ์ดเข้ามาก่อนนะครับถึงจะมีโอกาสสุ่มได้อะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะก็ถ้าเราได้มาณตอนนี้เนี่ยคือมันอาจจะเล่นง่ายนั่นเองซึ่งตัวของราคานี้เนี่ยไม่แพงนะครับผมแล้วก็การเล่นนะครับเล่นยังไงนะครับก็ ถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยราคาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก200นะครับจะกลายเป็น400นะครับจาก400ก็จะกลายเป็น600นะครับจาก600เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับจนถึงตัวของ ของการันตีนะครับแต่ว่าของการันตีเนี่ยถ้าใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยไม่มีโอกาสได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ตัวของเพชรม่วงในการสุ่มต่อนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับคือมันค่อนข้างที่จะ fix เลยนะครับว่าต้องเติมนะครับกิจกรรมเนี่ยนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ตัวของกิจกรรมนี้นะครับเขาก็บอกอยู่นะครับว่าซึ่งของรางวัลเนี่ยนะครับคือมันจะมีโอกาส drop ออกอยู่นะครับอยู่ที่ 1% นะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยนะครับคือถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยยังมีโอกาสได้อยู่นะครับถ้าเป็นระดับสีส้มนะครับตำนานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับซึ่งตัวของ rate ออกเนี่ยเหมือนกับตัวละครถูกไหมนะครับตัวละครระดับ SSR เนี่ยที่เราไปสุ่มกันเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1% 1.5 อะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเป็นตู้ rate ก็อยู่ 1.5 แต่ถ้าเป็นตู้ธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ 1% ถ้าใครที่ดวงดีนะครับก็อาจจะได้ตัวของการ์ดทองไปเลยนั่นเองนะครับคุ้มไหมคุ้มมากเดี๋ยวผมจะได้ให้ดู1ครั้งนะครับก็เดี๋ยวผมบอกก่อนละกันนะครับว่าถ้าเป็นสายฟรีนะครับเราจะเสียเพชรทั้งหมดเนี่ยโดยรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,600 เพชรนั่นเองครับอันนี้คือ3วันนะครับ3วันสำหรับตัวของการเล่นเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะ reset ไปก่อนละกันนะครับตรงนี้ ผม reset มาแล้วซึ่งผมเนี่ย reset มาแล้วนะครับก็มาดูกันซึ่งตัวของเกมเนี่ยเขาจะให้เราเลือกนะครับเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้การ์ดใบไหนนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยของรางวัลเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าคล้ายๆกันนะครับอย่างผมต้องการตัวของการ์ดไอโรเรียนะครับผมจะเลือกไอโรเรียมาก่อนนะครับจะเป็นรางวัลใหญ่นะครับรองลงมานะครับจะเป็นสีม่วงนะครับก็แนะนำว่าให้เลือกตัวของการ์ดนะครับที่มันหายากๆมาก่อนนะครับก็อย่างเช่นตัวของไอโรเรียนะครับแล้วก็เป็นตัวของพวกชาวแอดการ์ดใช่ไหมตรงนี้นะครับคือเราหาจากตัวของการสุ่มการ์ดไม่ได้นะครับเราก็เอามาก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของแบบว่า ทั่วไปนะครับเราก็เลือกมานะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าของรางวัลเนี่ยมันไม่ถูกใจใช่ไหมเราสามารถกด refresh รางวัลได้นะครับผมครั้งแรกเนี่ยมันจะฟรีนะครับครั้งต่อไปก็น่าจะเสียเพชรนั่นเองนะแล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยเลือกได้แล้วใช่ไหมนะครับก็กดยืนยันมาปุ๊บแบบนี้นะครับ ของรางวัลเนี่ยมันจะ refresh ใหม่เลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับตอนแรกเนี่ยคือตัวของการสุ่มของผมเนี่ยจะอยู่ที่600ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมันเหลือแค่200นะครับแล้วก็ตัวของการ reset ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นการ reset ต่อวันเนี่ยซึ่งถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยเราจะ reset ได้ฟรีนั่นเองนะครับหรือก็คือไอ้ตรงเนี้ยเราจะไม่สูญเสียเพชรเลยนะครับเราจะสูญเสียเพชรในการสุ่มตรงนี้นะครับแค่600เพชรต่อวันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ถ้าเรา reset ด้วยเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็น 1,200 ต่อวันนะครับหรือคือ3วันน่ะซึ่งเราก็จะสูญเสียเพชรไปทั้งหมด 3,600 เพชรนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็อธิบายแบบชัดเจนเลยนะครับผมโอเคมานะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับถ้าผมดวงดีนะครับผมอาจจะได้เป็นตัวของการ์ดม่วงก็ได้นะครับหรือว่าถ้าดวงดีมากๆก็เป็นการ์ดส้มเลยนะครับลองกดดูนะครับปึ้งได้อะไร ได้เป็นตัวของ สีฟ้านะครับก็เป็นการ์ดนะไม่เป็นไรนะครับแล้วก็สุ่มอีกที่หนึ่งนะครับก็ลองวัดดวงนะครับอันนี้คือมันเป็นกิจวัดดวงนะ นี่เลยนะครับก็เกลือนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่600ใช่ไหมนะครับเราจะไม่สุ่มแล้วนะครับรอตัวของกิจกรรมเนี่ยมันรีในวันถัดไปนะครับเพื่อที่จะ reset ฟรีนั่นเองนะครับแล้วเราก็สุ่มนะครับประมาณนั้นหรือว่าถ้าตัวของกิจกรรมเนี่ยนะครับคือถ้ามันรีวันแล้วนะครับราคาเนี่ยที่เราสุ่มไปเนี่ยมันไม่รีเนี่ยนะครับเท่ากับว่าเราจะสูญเสียเพชรแค่ประมาณ 1,800 เองมั้งนะครับภายใน3วันอะแต่ว่าวันแรกเนี่ยเราจะเสียอยู่ประมาณ 1,200 อยู่แล้วนะครับคืออาจจะตกอยู่ที่ประมาณสัก 2,400 หรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะครับถ้าตัวของวันถัดไปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับราคาตรงเนี้ยมันไม่รีนะครับแต่ว่า reset เนี่ยน่าจะรีเพราะว่าเขาเนี่ยเขียนเอาไว้เลยนะครับว่ารายวันถูกไหมนะครับก็น่าจะรีแบบว่า reset ได้ฟรีแน่ๆนะครับตรงนี้แต่ว่าราคาเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะ reset ตามหรือเปล่านะครับถ้าไม่ reset เนี่ยก็อาจจะเสียเพชรน้อยกว่านั้นนะครับแต่ว่าสุ่มเนี่ยเราก็จะได้สุ่มน้อยลงนะครับประมาณนั้นก็จะเป็นกิจวัดดวงนะตรงนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเราดวงดีหรือเปล่าถือว่า test ดวงไปนะครับเพราะว่าเพชรก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับถ้าเราดวงดีมากๆก็ได้การ์ดส้มมาแบบฟรีๆเลยโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของกิจกรรมใหม่นะครับหรือว่าตัวของตู้ใหม่นั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการบอกทุกคนไปหมดแล้วนั่นเองนะครับว่าตัวของสายฟรีเราควรจะเล่นยังไงดีนะครับแล้วก็เป็นตัวของกิจกรรมนะครับที่เราจะ สุ่มยังไงนะครับคือให้มันคุ้มนั่นเองนะครับคือมันเป็นกิจวัดดวงนะครับผมย้ำไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครที่ดวงซวยเนี่ยก็อาจจะเสียเพชรไปฟรีๆนั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็ได้ของแถมมานิดนึงนะครับก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะครับคือมันเสียแบบเพชรน้อยอะนะครับซึ่งเราก็เสียเพชรไม่เยอะนะครับประมาณนี้นะครับก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ